สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถ แทรกเตอร์ยันม่า อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นั่นเองนะครับผมยันม่าสี่สิบห้าแรงนั่นเองนะครับลูกค้า เครื่องยนต์สี่สูบสี่สิบห้าแรงม้านะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับ มีทั้งหมดสามสาขานะครับ ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับในช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับวันนี้เรานำเสนอกับยันม่าสี่สิบห้าแรงม้านั่นเองนะครับคันนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดินหน้านะครับ คานล่างนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับเก็บสีฝากระโปรง เช็คจุดรั่วซึม เช็คระบบคานหน้าเรียบร้อยแล้วครับแล้วอุปกรณ์ด้านหลังเป็นงานโรตารี่นะครับ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ยันม่าสี่สิบห้าแรงนะครับคันนี้จดทะเบียนปีห้าสองนะครับปรับเปลี่ยนนะครับยางใหม่นะครับยางหลังใหม่นะครับยางหน้าโอเคนะครับ ยางหน้ายังสวยอยู่ เก็บสีนะครับเช็คระบบให้เรียบร้อยระบบไฟอะไรเรียบร้อยนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ชั่วโมง ใครที่ต้องการหายันม่านะครับใครชอบรถตระกูลยันม่านะครับนี่เลย ด้านท้ายเก็บงานให้นะครับนี่เผาวิดีโอนะครับ คันนี้จดทะเบียนปีห้าสองนะครับเล่มทะเบียนพร้อมเลย นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นรถเช็คกับ เก็บสภาพใหม่นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดหน้าพร้อมโรตารี่นะครับใครที่สนใจยันม่านะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับนี่เลยยันม่าสี่สิบห้าแรง เลยเดี๋ยวนี้เริ่มหายากขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับยันม่า ครับผมสี่สิบห้าแรงม้าใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับอ้าวลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ระบบโอเคนะครับผม ระบบทำงานได้ปกติทั้งหมดนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับยันม่าสี่สิบห้าแรงนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า เก้า แปด แปด นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า นะครับสนใจมาชมตัวจริงได้นะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใบมีดหน้าพร้อมโรตารี่รถเช็คปรับสภาพให้ใหม่ยันม่าสี่สิบห้าแรงครั้งครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ